วันนี้ก็เป็นเนื้อหาของวันที่หกแล้วเนาะ หลังจากที่ใครหลายๆคนก็ลองลงสินค้าไปแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเมื่อเราลงสินค้าแล้วเราจะสามารถแชร์ไปยังกลุ่มต่างๆได้ยังไงแบบไหนบ้างนะคะ ประเด็นที่แชร์ไปยังกลุ่มเนี่ยมันก็ ไม่ใช่สาระสำคัญสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าปุ้ยจะทำให้ดูแล้วก็มีวิธีการแชร์ยังไง แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเราเลือกกลุ่มที่แชร์ไปเนี่ย สอดคล้องกับสินค้าเราไหม ถ้าเราลงขายสินค้านั้นๆแล้วเรา แชร์ไปยังกลุ่มที่ไม่มีความสอดคล้องกับเรื่องนั้น มันก็มีโอกาสที่จะทำให้เราเนี่ยขายของไม่ได้ เช่น คุณปู คุณหมิว คุณปาย คุณแตงโม คุณสุ คุณปู แตน แอน นะคะ คุณปัด ครูหญิงหรืออ้อมเนี่ย ลงขายเครื่องสำอางอาหารเสริม แต่แชร์ไปที่กลุ่มรถยนต์ อย่างเงี้ย มันโอกาสของการที่จะขายได้ มันก็ไม่ได้ วันนี้ค่ะ ปุ้ยอ่ะ จะมาแนะนำวิธีการแอดกลุ่มสาธารณะ อย่างไรเพื่อที่จะรองรับกับ สินค้าที่เราลงในแต่ละอย่าง คุณปุ้ยเคยบอกไปแล้วใช่ไหมคะว่าเวลาที่เราลงโพสต์ใน Marketplace เนี่ย ลงปุ๊บอะเราสามารถโชว์ที่ Marketplace ได้ และสามารถโชว์ไปยังกลุ่มสาธารณะได้ และวิธีการแบบนี้เราก็สามารถเอาสินค้า Dropship ใน Shopee เนี่ยมาลงขายในกลุ่มนั้นๆด้วยก็ได้นะคะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยทำงานง่ายขึ้นเนาะอ่ะเดี๋ยวปุ้ยอ่ะจะแยกออกเป็นคลิป คลิปออกเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เป็นหกคลิปนะคะ ในการตามหากลุ่มเนาะ แล้วก็จะแยกเป็น หกจุดหนึ่ง หกจุดสอง ไปจนถึง หกจุดหก เพราะว่าถ้าทำเป็นคลิปเดียวเลยมันจะยาวเกินไปนะคะ อันแรกสมมุติว่าเพื่อนๆจะขายเครื่องสำอางอาหารเสริม สิ่งแรกเลยเพื่อนๆเนี่ยก็จะต้องไปหาแอดกลุ่มที่เขาขายเครื่องสำอางอาหารเสริมนะคะ บางคนบอกนึกไม่ออกค่ะจะเอากลุ่มไหนดีนะคะ เราก็สามารถที่จะเข้าไปที่ Marketplace แล้ว เราพิมพ์สินค้าของเราก็ได้ สมมุติว่าเราจะขายลิปสติกเนาะ ลิปสติก อ่า ลิปสติก หรือคอลลาเจนผิวใสอะไรก็ได้นะคะ เราก็สามารถเข้ามาดูใน โพสต์ของคู่แข่งที่เขาลงไปแล้ว อ่า เรามีวิธีการสังเกตง่ายๆ เช่น อ่ะ ปุ้ยเนี่ย กดเข้าไปดูคนนี้นะคะ ปุ้ยกดเข้าไปดูในรายละเอียด เราเลื่อนลงมาเนี่ยค่ะ เราจะรู้ทันทีว่า เนี่ย ผู้ขายคนนี้อยู่ในกลุ่มขายของถูกสมุทรปราการ เราก็สามารถที่จะกดเข้าไปแล้วขอแอด ก็ได้นะคะ แต่อันเนี้ยปุ้ยอ่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้วนะคะ หรือถ้าเป็นสินค้า นี้ อ่า เนี่ยนะคะ ลิปสติกนะคะ เราเลื่อนลงมา เนี่ย มันก็บอกเลยว่า ผู้ขายเนี่ยเป็นสมาชิกกลุ่มไหนนะคะ เราก็สามารถที่จะกดเข้าไปดูกลุ่มพวกเขาก็ได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วอ่ะ มันจะโชว์กลุ่มที่เรามีอยู่แล้วนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้เราไม่เคยเข้ากลุ่มไหนเลยมันก็จะไม่โชว์เราก็มาพิมพ์ที่หัวข้อข้างบนตรงนี้ว่าลิปสติก อ่าลิปสติกเครื่องสำอางราคาถูกเนี่ยค่ะแล้วเราก็มาคำว่ากลุ่ม มันก็จะโชว์กลุ่มให้เราเยอะมากมายเลยนะคะเราก็ดูว่ากลุ่มไหนเนี่ย ขึ้นเป็นแสนเลยถ้าขึ้นเป็นแสนเราก็กดเข้าร่วมนะคะสักสิบกลุ่ม อ่าเราก็ตอบไปค่ะ ค่ะอ่านะคะแล้วก็กดส่งเราก็ แอด ถ้าส่วนใหญ่แล้วปุ้ยอ่ะจะแอดเข้ากลุ่มที่มีประมาณแสนกว่าคนอ่ะเพราะว่า มันน่าจะมีคนเยอะนะคะโอกาสที่เราแชร์เข้าไปก็อาจจะ มีโอกาสที่จะขายของได้นะคะ ประมาณนั้นเนาะอ่าเราก็สามารถกดเข้าร่วมได้เลยนะคะหรือ ถ้าเป็นสินค้าแม่และเด็กเราก็พิมพ์ตรงหัวข้อนี้เลยได้เหมือนกัน สินค้า ไม่ต้องเอาหลายคลิปหรอกเนาะสินค้า แม่ และเด็กอ่า เห็นไหมคะพอเรากดปุ๊บแล้วเรามาที่คำว่ากลุ่ม มันก็จะมีขึ้นให้เลยเห็นไหมคะปุ้ยก็จะเข้าไปที่กลุ่มเปิดท้ายชานเรือนสินค้าแม่และเด็กมือหนึ่งมือสองเราก็กดเข้าร่วมได้เลยนะคะพอเรากดเข้าร่วมแล้วอ่ะมันก็จะเป็นแบบนี้ อ่ามันก็จะเป็นแบบนี้เราก็สามารถเอาสินค้า dropship จากใน Shopee เนี่ยมาโพสต์ขายได้เลยอ่าอันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งได้ด้วยนะคะเราก็เขียนราคาก๊อปตรงนั้นแหละมาเรียบร้อยหรือเราโพสต์ใน Marketplace เราโพสต์ใน Marketplace เราก็สามารถแชร์เข้ามาได้ เหมือนกันอ่ะสมมุติว่าปุ้ยเข้าไปใน Shopee ปุ้ยจะไปหาสินค้าแม่และเด็กมาสักอันแล้วกันเนาะ เดี๋ยวสาธิตให้ดูนะคะเราจะได้ทำได้เนาะประมาณนั้น อ่า อ่ะ อ่ะปุ้ยเอาเบเบอันนี้แหละเอา เอา Baby Love ก็ได้นะคะมันมีสินค้าแม่และเด็กเยอะเหมือนกันนี่ แล้วแต่ว่าเราจะเอาอะไรเนาะ อ่ะสินค้าแม่และเด็ก <laughs> มีสินค้าวาโก้เป็นของคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยอ่ะ อาจจะเอา ยกทรงก็ได้ยกทรงลูกไม้ อ่ะ ก็มีของวาโก้นะคะ เยอะแยะไปหมดแล้วแต่ว่าเราจะชอบอันไหนอย่างไร อันนี้ก็จะเป็นของวาโก้หมดเลยเนาะ ประมาณนั้น เราก็สามารถนำข้อมูลเนี้ยมาโพสต์ขายลงไปในนี้ก็ได้นะคะ มาโพสต์ขายกลุ่มแม่และเด็กที่เรา add ไว้ตอนแรกอ่ะอ่ะ หรือว่า add ไว้ประมาณสักสิบกลุ่มเนาะ หรือว่ากลุ่ม กลุ่มที่สามก็คือเสื้อผ้ามือสอง เราก็พิมพ์ว่าเสื้อผ้ามือสอง เนี่ยเห็นไหมคะ มันก็จะมีเสื้อผ้ามือสองโคราช ถ้าเราไม่รู้ว่ากลุ่มไหนเราก็กดคำว่ากลุ่ม นะคะ แล้วก็กดเข้าร่วม อ่า มันก็จะมีเข้าร่วมให้หลายจังหวัดเลย แล้วแต่ว่าเราจะขายเสื้อผ้ามือสองอะไร รองเท้ามือสอง กระเป๋ามือสองนะคะ หรือว่าอีกกลุ่มนึงเป็นอาหารของกิน เราก็พิมพ์เลยว่าของอร่อย อ่ะ ของกิน แล้วก็พิมพ์คำว่าของกิน กดค้นหา เสร็จแล้วเราก็เข้าไปคำว่าที่กลุ่มนะคะ มันก็จะมีเนี่ยกลุ่มเข้าร่วมเพียบเลยที่เกี่ยวกับอาหาร ถ้าเราจะขายของกินอาหารอะไรอย่างเงี้ยเนาะ หรือแม้กระทั่งรถยนต์เหมือนกัน ถ้าเราจะโฟกัสขายสินค้าตัวไหน เราก็พุ่งเป้าไปที่กลุ่มนั้นนะคะ มันก็จะมีรถยนต์มือหนึ่งมือสองหมดเลยเนี่ย กลุ่มเนี่ยนะคะ กลุ่มเนี้ยก็เพียบเลย เราก็กดเข้าร่วมให้หมด เวลาที่เราโพสต์โพสต์สินค้าเข้าไปอ่ะ เราอ่ะจะได้ จะได้ จะได้สามารถแชร์ได้นะคะ อ่า รถยนต์มือสอง หรือว่าของใช้ อ่ะ ของใช้ ของใช้มือสอง อ่า เนี่ยเห็นไหมคะ พอกดกลุ่มปุ๊บเนี่ย มันก็จะขึ้นมาเลยเป็นตลาดนัดของใช้มือสองเยอะแยะเต็มไปหมดนะคะ พอเรากดเข้าร่วมแล้วเนี่ย นอกจากเราจะรอแค่โพสต์ใน Marketplace ไม่พอ เราก็สามารถโพสต์เข้าไปยังกลุ่มเหล่านี้ได้นะคะ เออ สามารถเอา เอาสินค้าเราไปโพสต์ได้เลย และทีนี้บางคนบอกว่า เนี่ย เหมือนแบบ เนี่ย อย่างเงี้ย เห็นไหมคะ เนี่ย คือเขาขายใน Marketplace เราก็จะ สามารถรู้ได้ว่า เขาอะ เป็นสมาชิกกลุ่มไหนบ้าง เห็นไหมคะ เออ แล้วรู้ รู้ออกด้วยว่าคุณ คุณแตงเนี่ยเขาขายอะไร เออ ขายอะไรยังไงบ้าง นะคะ เนี่ย เรารู้ เรารู้ เราสามารถสืบรู้ได้หมดเลยว่าเขาขายอะไรแบบไหนยังไง นะคะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วปุ๊บ เสร็จแล้วปุ๊บ บางคนบอกว่า อุ้ย เข้าไปในกลุ่มอะแล้วมันเงียบเงียบ ทำยังไงดีคะ อ่า สมมติว่าปุ้ยอยากจะขายแบบพวกของใช้พ่อแม่เนี่ย สินค้า สินค้าเกี่ยวกับแม่และเด็กอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้หลายคนบอกว่า อุ้ยทำไมแบบโพสต์เข้าไปไม่เห็นมีใครเห็นเลย วิธีการง่ายๆ ถ้าจะขายสินค้าแม่และเด็กอย่างเดียวเลยอะเราตามแอดคนเหล่านี้ค่ะ เป็นเพื่อน เนี่ย เราจะรู้เลยว่าแม่และเด็กเนี่ยแม่ชอบขายชอบซื้อออนไลน์ไว้มากดอกถูกใจอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคนกลุ่มนี้เป็นเพื่อนกับเรา เวลาเราลง Marketplace แล้วแชร์ลงมาหรือว่าโพสต์ขายในกลุ่มนั้นๆอ่ะเขาจะเห็น แต่ถ้าเขาไม่เป็นเพื่อนเราเขาจะไม่เห็น อันนี้คือเหตุผลว่าทำไม เราโพสต์ขายอะไรแล้วคนทำไมถึงเห็นหรือไม่เห็น อันเนี้ยสมมติว่าขายเครื่องกันแดดอย่างเงี้ยนะคะ แปลว่าไม่มีใครได้รับความนิยม เราดูออกเนาะว่าสินค้าไหนเนี่ยมันมีคนมาทักหรือเปล่าเนี่ย เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถแชร์เข้ามาได้ เนาะ แชร์เข้ามาในกลุ่มได้ แล้วเราก็พยายามแอดคนในกลุ่มเนี่ยเหล่านี้เนี่ยเห็นไหมคะ มีตั้งหลายคนเป็นสมาชิกอะ เห็นไหมคะ เราก็สามารถตามแอดคนเหล่านี้ได้นะ เพื่อที่เราจะได้ขายสินค้าเราได้ หรือแบบว่ากลุ่มรถยนต์เหมือนกัน พอพิมพ์คำว่ารถยนต์ รถยนต์เนี่ยค่ะ กลุ่ม อ่า มันก็จะมีกลุ่มรถยนต์เยอะแยะมากมายให้เรากดเข้าร่วม เดี๋ยวปุ้ยจะจะ สาธิตวิธีการลงสินค้าแล้วแชร์มายังกลุ่มให้ดู เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไอเดีย แต่ว่าเพื่อนๆจะต้องแอดกลุ่มกลุ่มที่สอดคล้องกับสินค้าของเพื่อนๆก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่แอด ไม่แอดกลุ่มที่สอดคล้องกับสินค้าโอกาสขายก็จะมีน้อย อ่า เช่น อ่า ปุ้ยเข้าไปใน Marketplace ปุ้ยจะลงขายสินค้าของปุ้ย ปุ้ยก็กดขายเนาะ อ่า ปุ้ยกดขายก่อน นะคะ แล้วปุ้ยจะแชร์ไปยังกลุ่มให้ดูเนาะ อ่า ขาย สินค้า หรือว่าถ้าเป็นแบบของในบ้านของใช้ในบ้านเนี่ย เราก็สามารถที่จะ เราก็สามารถที่จะกดขาย บ้าน สำหรับขายหรือเช่างานก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเข้าสินค้าเนาะ เข้าสินค้าเสร็จแล้วเดี๋ยวปุ้ยจะขายสินค้าตัวนี้นะคะ อ่ะสินค้าตัวนี้แล้วกัน ไม่แน่ใจว่าลงขายได้ไหมเนาะ เพราะว่าภาพมันซ้ำ อ่ะสมมติอันนี้นะคะ ปุ้ยก็ลงขายเลย แล้วก็บอกว่า อ่ะใส่ใส่ emotion หน่อย เพราะว่าการใส่ emotion จะทำให้มันสะดุด แล้วก็ทำให้ลูกค้าเนี่ย อ่าสนใจมากขึ้นนะคะ สีแดงกำลังดีนะคะ สีแดงอะไรอย่างเงี้ย พร้อมส่ง เราก็พิมพ์ว่าพร้อมส่ง งานเซลล์อะไรอย่างเงี้ย งานเซลล์ ลดทั้งร้าน อืม งดปลายทาง อ่ะ เครื่องปริ้นมินิอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่ะ อันนี้ปุ้ยจะขายให้แม่ค้าออนไลน์ดังนั้นปุ้ยก็จะเข้าไปกลุ่มซื้อขายออนไลน์เนาะประมาณนี้นะคะ เก้าเก้าเก้า อ่ะหมวดหมู่ หมวดหมู่ก็น่าจะเป็นเบ็ดเตล็ดเนาะ อ่ะ เบ็ดเตล็ด แล้วก็ แท็กสินค้าเราสามารถใส่คำที่เกี่ยวข้องกับสินค้าเราได้ ถ้าเป็นสินค้าแม่และเด็กของมือสองเราก็พิมพ์ไปเลยนะคะ อันนี้ก็ก็คือ เอ่อขายของ ขายของออนไลน์ ซื้อขายอ่ะ อะไรอย่างเงี้ย เนาะเราก็สามารถแท็ก แท็กได้นะคะประมาณนี้แล้วก็โอนรับปลายทางอะไรเงี้ย เราก็ใส่รายละเอียดนะคะอันนี้รายละเอียดเราสามารถก๊อปมาจาก Shopee Shopee ได้แล้วแต่ว่าพวกเราจะเอาอะไรนะคะอันนี้ปุ้ยสาธิตให้ดูเฉยๆมีสามสีชมพู ฟ้า ขาวนะคะ รายละเอียดอะเราอาจจะใส่ให้ละเอียดแบบนี้ก็ได้นะอันนี้ปุ้ยสาธิตให้ดูนะคะแคปหน้าจอปุ้ยไปเห็นอันเนี้ยเนี่ยค่ะเห็นไหมคะงานผ้าไทยชุดผ้าไทยลดเหลือชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบเท่านั้นเราอาจจะพิมพ์ประมาณนี้ก็ได้รายละเอียดนะคะหรือว่าสอบถามสั่งซื้อใส่ไลน์ได้ใส่เบอร์โทรได้ใส่ Facebook ได้นะคะเราอาจจะเขียนรายละเอียดเต็มๆแบบนี้ก็ได้แต่ว่าของปุ้ยสาธิตปุ้ยขอเขียนแบบ เร็วๆรวบๆให้พวกเราดูเนาะประมาณนั้น อ่าเสร็จแล้วปุ๊บปุ้ยก็เขียนประมาณนี้เขียนรายละเอียดของเพื่อนเพื่อนใส่รายละเอียดยิ่งเยอะยิ่งดีนะคะแต่ว่าปุ้ยอยากสาธิตให้ดูเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเสร็จแล้วปุ๊บเรากดถัดไปนะคะ เห็นไหมคะว่ามันก็จะบอกทันทีว่าเราอ่ะจะแชร์ไปที่ไหนแต่ปุ้ยอ่ะบอกไว้เลยว่าเราอย่าเพิ่งแชร์ไปที่โปรไฟล์ของเราถ้าใน Facebook เรามีแต่เพื่อนเราปุ้ยแนะนำให้เปิดเฟซใหม่แล้วเวลาที่เราอ่ะจะขายแชร์ไปยังโปรไฟล์ของเราอ่ะอยากให้ add คนที่อยู่ในกลุ่มสาธารณะที่มี ที่มีความสอดคล้องกับสินค้าเราเช่นขาย ขายแบบพวกรถยนต์มือสองหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้ามือสองเราก็เข้าไปยังกลุ่มเครื่องใช้ไฟฟ้ามือสองแล้วก็ไป add คนที่อยู่ในสมาชิกนั้นนะคะมันก็จะรู้ว่าความต้องการของเขาเป็นอย่างนั้นเวลาเราแชร์ออกไปเนี่ยไปที่หน้า Facebook ส่วนตัวเราอ่ะมันก็มีโอกาสที่จะซื้อเราได้นะคะแต่ถ้าเราแชร์ไปโปรไฟล์ปกติที่ว่ามีเพื่อนร่วมงานมีอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะแบบรู้สึกแอนตี้อคติอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังไม่ต้องแชร์นะคะเดี๋ยวปุ้ยจะสาธิตวิธีการทำให้ดูในวันถัดไปเกี่ยวกับแชร์สินค้าใน Marketplace ยังไงไปที่โปรไฟล์ของเราแล้วมีโอกาสซื้อมากกว่าปกตินะคะเห็นไหมคะว่าเนี่ยมันจะขึ้นมาทันทีว่าเราอ่ะจะแชร์ไปที่กลุ่มไหนสมมุติว่าเราอ่ะ add พวกกลุ่มอาหารไว้เราลงขายพวกอาหารเราก็แชร์ไปที่อาหาร Delivery หัวหินของกินโคราชได้ใช่ไหมคะอันนี้ก็ถูกกับจริตของกินถ้าสมมุติว่าปุ้ยจะขายของมือสอง ปุ้ยก็ หรือเนี่ยเครื่องปริ้นอ่ะเครื่องปริ้นมินิอ่าสำหรับแม่ค้าออนไลน์เดี๋ยวปุ้ยเขียนไปก่อนนะ อ่า สำหรับแม่ค้าออนไลน์ อ่า ปุ้ยกดถัดไป ปุ้ยก็จะแชร์ไปยังของเนี่ย ขายของถูกๆสมุทรปราการ เพราะมีแต่แม่ค้าใช่ไหมคะ product ของปุ้ยมันสอดคล้องกับคนที่ขายของอ่าแม่ค้าออนไลน์ที่จะต้องใช้เครื่องปริ้นมินิเนาะ ปุ้ยก็เนี่ย ปุ้ยก็ add พวกกลุ่มที่แม่ค้าออนไลน์อยู่กันเยอะๆ ปุ้ยก็จะ แชร์ลงไปนะคะ เนี่ยเป็นต้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆขายเครื่องสำอางอาหารเสริมเพื่อนๆก็ add ซื้อขายครีมเครื่องสำอาง แล้วก็พิมพ์ตรงคำว่าค้นหา แล้วก็จะมีคำว่ากลุ่ม เพื่อนๆก็กดเข้าร่วมนั้นได้เลย เวลาแชร์ก็แชร์ออกไปที่กลุ่มนั้นนะคะ หรือถ้าขายเสื้อขายกลุ่มมือสองก็เนี่ยแชร์ซื้อขายรถยนต์มือสองโซนโคราชโซนอะไรก็ว่าไป ถ้าขายสินค้าเกี่ยวกับแม่และเด็กก็ add พวกกลุ่มตลาดนัดแม่และเด็กยี่สิบสี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยนะคะ ปุ้ยก็อ่ะขนมาขายอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เราก็สามารถแชร์ลงกลุ่มได้แบบนี้เหมือนกันนะคะ ก็คุณสามารถลงประกาศในในกลุ่มได้สูงสุด ยี่สิบ กลุ่ม อ่า เนี่ยเห็นไหมคะ แล้วเราก็กดเผยแพร่ นะคะ สินค้าตัวนี้มันก็จะขึ้นว่า กำลังมีการซื้อขายอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ มันก็จะแชร์ไปยังกลุ่มสาธารณะตามนั้นหมดเลย วิธีการแบบนี้ก็คือจะสามารถทำให้เราโพสต์ใน Marketplace ขายได้ด้วย แล้วก็แชร์ไปยังกลุ่มได้อีกด้วยนะคะ ยังไงแล้วลองนำวิธีการนี้ไปทำ แล้วก็การบ้านคือให้เพื่อนๆส่ง ส่งการบ้านวันที่หกคือระบุสินค้าที่ตัวเองลงว่าชื่ออะไร อย่างที่สองก็คือเขียนชื่อกลุ่ม สิบ กลุ่มที่เรากดเข้าร่วมนะคะ ปุ้ยจะดูให้ว่าชื่อกลุ่มมันมีความสอดคล้องกับสินค้าไหม ประมาณนี้การบ้านมีแค่นี้นะคะ ประมาณนั้นเนาะ ยังไงแล้วลองนำวิธีการแบบนี้ไปใช้ดูค่ะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ สิบเจ็ด สิบแปด นาทีเนาะ สินค้าได้เหมือนกันนะ เห็นไหมคะ เหมือนคนเนี้ย อ่า เนี่ยเห็นไหม อันเนี้ยสายสีทาเล็บก็ได้ ช่องเหล่านี้ก็ช่วยเราได้เหมือนกัน เหมือนปุ้ยเนี่ยเห็นไหมคะ ปุ้ยลงรูปปุ๊บ มันก็จะให้เพิ่มรูป ใส่ไฮไลท์ก็ได้ นะคะ เพิ่มไฮไลท์ตกแต่งอะไรได้หมดเลย เนาะ เนี่ยเรากด แก้ไขข้อมูลส่วนตัว story ก็ได้ เราโพสต์ไปที่เพื่อนก็ได้ เราโพสต์ไปที่สาธารณะก็ได้ กำหนดเองก็ได้นะคะ อยากให้ใครเห็น ได้หมดเลย เนาะ ประมาณนี้ก็ลองเล่นดูนะคะ เนี่ยเห็นไหม อันนี้เขาก็ลงขาย นะคะ เราก็อาจจะแบบไปตกแต่งเขียนภาพเขียนอะไรไว้ แล้วก็ ลงก็ได้ ประมาณนี้